นี่เป็นขุนแผน ผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมนะฮะ นะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดู แต่แกะให้ดูยังไงก็มันก็ยังอยู่ในกรอบพลาสติกเพราะเป็นกรอบพลาสติกกันน้ำนะฮะ ก็คุยกันพอสังเขปกันแล้วกัน มา นี่นะฮะ เป็นผงพรายกุมารผงพรายกุมารคือแบบไหนครับ แบบนี้ฮะนี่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  นี่พวกสีเทาๆแบบเนี้ย พวกสีเทาๆแบบเนี้ยนะฮะ เขาเรียกกับผงพรายกุมารแบบเนี้ยเป็นแบบสีเทาๆแบบฟูๆนะ เทาๆแบบฟูๆขึ้นมาอย่างเงี้ย เป็นฟูๆเหมือนฝุ่นน่ะนะฮะ ฟูๆเหมือนฝุ่นแบบฟูๆ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเรียกผงพรายกุมาร ออกเทาๆ เหมือนเหมือนขี้เถ้าอะนะฮะเหมือนเนี่ยเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยฟูๆ เหมือนปุยฝ้ายอะนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยมีปะปลายเต็มไปหมดทุกองค์อะทั้งองค์อะนะแต่เป็น มันขึ้นตามอย่างเงี้ยหมดเลยนี่ครับผงผงพรายกุมารเป็นผงพรายกุมารนะฮะเนี่ย พระองค์นี้นะครับ พระพิมพ์นี้นะฮะ เนื้อพระเนี่ยจะมีมวลสารเยอะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้แร่ต่างๆนะฮะ เยอะเหมือนพระสมเด็จนะฮะเหมือนพระสมเด็จ จุดสังเกตของพระองค์นี้นะฮะพระพิมพ์นี้นะครับก็คือพระจะต้องล่ำ ล่ำคมชัดหน้าอกล่ำเนี่ยดูแขนนะฮะดูแขนล่ำแขนเหมือนเหมือนน่องไก่เหมือนน่องไก่เหมือนขากบเลยเห็นไหมตรงเนี้ย เนี่ยเหมือนขากบเลย เนี่ยฮะเห็นไหมฮะนี่จุดหนึ่งนะครับจุดหนึ่ง นี่ดูหน้าตานะครับเนี่ยตรงนี้จะต้องมีก้อนเนื้อก้อนเนื้อฝั่งนี้จะต้องเป็นก้อนเนื้อปูดๆขึ้นมา ที่หน้านะฮะ ส่วนใหญ่จะมีนะฮะส่วนใหญ่จะมี แล้วก็บลอนบอลโกลคือบอลทองเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่สีนะไม่ใช่สีทาทาบ้านนะฮะ เป็นเป็นบอลที่วัดเขาเอาไว้ใช้ นะฮะทา พวกนี้นะฮะเป็นบอลบอลโกลเขาเรียกบอลแต่มันมีบอลโกลบอลแดงบอลเงินนะฮะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ บอลทองแดง บอลเงิน บอลทองคำอย่างเงี้ยอันนี้บอลทองคำ บอลทองคำเวลาเขาจะเอาไปทาพิมพ์พระ ทาพิมพ์พระเสร็จแล้วก็เอาเนี่ยเนื้อเนี่ยไปกดกดลงไปจึงติดขึ้นมานะครับ นี่นะฮะ บอลเนี่ยเขาจะทาผสมกับน้ำมัน ผสมกับน้ำมันนะฮะทาทาน้ำมันแล้วก็ทาบอลบอลทองแล้วก็กดพิมพ์พระจึงติดขึ้นมาในเนื้อพระแบบนี้ เพราะฉะนั้นแบบมันจะต้องเป็นแบบตะปุ่มตะป่ำไม่เรียบตึง ไม่เรียบตึงเป็นกระจกนะฮะไม่เรียบตึงเป็นกระจกไม่ไม่ไม่เรียบตึงเหมือนกับการปิดทองคำเปลวอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้นี่ก็ทาทาในแบบนะฮะเนี่ยดูฮะเนี่ยสวยงามครับ จะต้องเป็นเม็ดเม็ดแบบนี้นะฮะ เนี่ย จะต้องเป็นเม็ดเม็ดแบบนี้ตะปุ่มตะป่ำพระมีอายุนะฮะพระปีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเนี่ย ก็ผ่านมาทั้งหมดอยู่ ห้าสิบปีแล้วอย่างเงี้ยนะฮะ ผ่านมาห้าสิบปีแล้วนะปีนี้ปีหกหก นี่นะครับ ลายกระหนกจะต้องชัดนูนเด่นชัดแข็งแกร่งแต่หนึกนุ่มนวลนะฮะ แล้วก็เนี่ยตุ๊กตาเนี่ยฮะ จะต้องคมชัดหนึกนุ่มนวลแข็งแกร่ง ลายดอกบัว นี่นะฮะจุดสังเกตอัตลักษณ์นะครับ ไอ้เส้นเนี้ยเส้นเส้นบัวเนี่ยฮะเส้นคาดบัวเนี่ยฮะ กับขอบพระเนี่ยฝั่งเนี้ยจะต้องห่าง ฝั่งขวามือพระหรือฝั่งซ้ายมือเราเนี่ยจะต้องห่างขอบฝั่งนี้จะใกล้กว่า อ่ามันจะเอียงเห็นนะมันจะเอียงเอียงเห็นนะฮะเอียงเอียง ฝั่งนี้จะ slope มาจะ slope ลงใกล้กว่านะครับแล้ว เสาเสาโรมันหรือเสาหรือกระทาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเรียกกระทาแต่ผมจะเรียกเสาโรมันมันเหมือนเสาโรมัน แล้วก็ครอบซุ้มนะฮะเหมือนเหมือนประตูโบสถ์อ่ะเหมือนประตูหงส์ประตูเข้าวัดอ่ะนะฮะอย่างเงี้ยเป็นต้น อ่าเส้น เส้นเนี้ยเส้นด้านด้านในองค์พระเนี่ยฮะติดติดองค์พระเนี่ย จะต้องเล็ก จะต้องมีเส้นเล็กกว่าเส้นด้านนอกอ่าและก็สั้นกว่านะครับจะต้องเล็กกว่านะฮะจะต้องเล็กกว่า เล็กกว่าเห็นได้ชัดนะฮะเล็กกว่าฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ฝั่งนี้เส้นด้านใน ด้านในที่ติดใกล้องค์พระเนี่ยจะต้องเล็กกว่านะครับ จะต้องเล็กกว่านะฮะนี่นะครับ มือ มือนะครับดูนิ้วมือนะฮะ นิ้วมือเนี่ยปลายนิ้วมือเนี่ยจะต้องแหลมงอนเหมือนเล็บเหมือนเล็บอะฮะเหมือนเล็บ เหมือนเล็บ จะซูมดูใกล้ๆนี่เหมือนเล็บนะฮะร่องมือที่ห่างกันจะต้องคมชัดนะครับ คมชัดปลายเท้าปลายเท้าจะต้องชัดแหลม นะฮะนี่นะครับ ดูประมาณนี้นะฮะดูประมาณนี้ ผงแต่ต้องมีผงพายกุมารครับ ผงพายกุมารคือผงสีเทาๆเหมือนเหมือนผงธูปนะฮะเหมือนขี้ธูปเนี่ยเนี่ยขึ้นปากปลายเต็มไปหมด เป็นฟูฟูฟองฟองไม่เรียบไม่แน่นแบบไม่เรียบแน่นเหมือนเหมือนหินปูนนะฮะเหมือนหินปูนไม่ใช่นะ นะครับนี่เรียกผงพายกุมาร นะครับของหลวงปู่ทิม นะฮะ นี่ลายกระหนกจะต้องคมชัดขอบซุ้ม จะต้องคมชัดนะฮะ นี่นะครับพระเกศ เนี่ย มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังจะเป็น เอ่อองค์นี้จะเป็นตะกรุดทองคำเก้าดอก เก้าดอกใหญ่เลยนะฮะ คุ้มค่าครับ เก้าดอกใหญ่เต็มเลยนะ เต็มหลังเลยนะฮะ นี่นะครับ หายากครับ องค์นี้หายาก เพราะว่าเป็นตะกรุดเก้าดอกใหญ่ เป็นและเป็นตะกรุดทองคำ เห็นไหมฮะ ตะกรุดทองคำเห็นไหมฮะ ยังมีผงพายกุมารขึ้นปะปลาย ขึ้นเต็มไปหมดเลยผงพายกุมารฮะ ผงพายกุมารต้องสังเกตนะ เป็นผงสีเทาๆ เหมือนฝุ่น เหมือนฝุ่น ผงธูปนะฮะ นี่นะฮะ ผงพายกุมาร เขาจึงเรียกว่าเป็นพิมพ์ผงพายกุมารนะครับ ผงพายกุมารนี้ มันจะต้องมีน้ำมัน มีน้ำมันว่าน นี่ผงพายกุมาร มีบอลเงิน บอลทอง บอลทองแดง อันนี้เป็นบอลทองนะครับ เป็นบอลทอง นะฮะ เป็นบอลทอง นี่ครับ นี่ขอบ ทาบอลทองหมดเลยนะฮะ องค์นี้น่าจะเป็น เป็น เป็นหินใบมีดโกนนะฮะ เป็นบล็อกหินใบมีดโกน ไม่ใช่บล็อกทองเหลืองนะฮะ บล็อกทองเหลืองจะคมชัดกว่านี้นะครับ แต่องค์นี้เป็นเบสิก เป็นความสวยงามแบบธรรมชาติจริงๆ แบบ แบบธรรมชาติจริงๆนะฮะ ดู ดูองค์ล่ำเลยนะฮะ ดูแขนทั้งสองแขนนะฮะ แขนนะฮะ ไม่ใช่อาร์ม แขนคือใต้ศอกลงมาเนี่ยเขาเรียกแขน ใต้ศอกลงมาเนี่ยเขาเรียกแขน ใต้ศอกลงมาแขน ตรงนี้เขาเรียก อาร์ม เห็นไหมฮะ ล่ำเลยนะฮะ สวยงามครับ เนื้อผงเนี่ยมันเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเลยนะฮะ เนื้อนูนสูงต่ำ มันเงา นะครับ เด่นชัดเลยนะครับ โอเคนะครับ จุดสังเกตง่ายๆคือบรอนเนี่ย บอลทอง บอลทองแดง หรือบอลเงินก็ดีเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นสีบรอนเนี่ยนะ มันไม่ใช่เป็นสีนะ มันเป็นบรอน ไว้สำหรับทา ทาโลหะที่ทำโบสถ์ทำวิหารอย่างเงี้ยนะฮะ ทาทอง ทาเหล็ก ทาทองประตูรั้วประตูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ประมาณเนี้ย น่าจะประมาณนั้นนะฮะ เนี่ยบอล นี่จะต้องเป็นเม็ดๆแบบนี้นะฮะ เป็นเม็ดๆเม็ดๆเม็ดๆเม็ดแบบนี้ไม่เรียบตึงนะฮะ ไม่เป็นปื้ดตึงๆนะฮะ โอเค นะครับ ขอบคุณขอบคุณนะฮะครูบาอาจารย์ ที่แนะนำนะฮะ ที่แนะนำผมมา ผมก็เลยเอาพระของผมมาไลฟ์ให้ดูนะครับ ก็